ครับวันนี้ก็พามาชมการชำกิ่งฝรั่งกิมจูนะครับ สายประเทศลงถุงดำนะครับ ก็วันนี้ก็จะสอบถามน้องสลักจิตนะครับ ที่อยู่ในสวนที่มาช่วย ประจำนะครับ พอถามหน่อยว่าทำยังไงนะครับ อัตราส่วนนะครับเอาแกบกับขุยมะพร้าวเท่าไหร่ครับ
หนึ่งต่อหนึ่งส่วนค่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งส่วนนะครับ ถุงที่เราใช้ถุงดำเนี่ยเบอร์ไหนครับ
เบอร์ไอ้สามคูณสามคูณเจ็ดค่ะ
ขนาดเท่าไหร่ สามคูณเจ็ดนะครับ
สาม
หลังจากเราทงถุงดำแล้วประมาณกี่วันถึงจะดำไปปลูกลงลงดินได้
ประมาณประมาณยี่สิบวันนะ
ประมาณยี่สิบวันนะครับ ครับสวยๆทั้งนั้นนะครับกิ่งแข็งแรงนะครับ ดูรากครับครับ เต็มนะครับ ครับ นะครับ เพิ่งลงถุงดำวันนี้นะครับก็ประมาณยี่สิบวันนะครับก็ขอแจ้งท่านลูกค้าที่หนุนต้นพันธุ์จากไร่เมตตาที่สั่งจองนะก็ประมาณสัก วันที่สิบห้าสิงหานะครับ ทางสวนก็เขาจะแจ้งไปสำหรับที่สั่งจองลูกแรกนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่หนุนต้นพันธุ์จากไร่ประณิตานะครับ เบอร์โทรศูนย์ศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ